โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้มาอยู่ในเกม Free Fire อย่างเช่นเคยเลยนะครับก็วันนี้ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองเนาะก็วันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับผมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีประกาศผล2อย่างนะครับหน้าแฟนเพจเนาะก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับว่าไปลุ้นดูเองว่าจะมีเราอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับผมนะก็นะครับกิจกรรมในวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรม แจกของนะครับแจกเพชรนะครับผม แล้วก็อันนี้มันคืออะไรอ๋อนี่เป็นหน้ากากบอลโลกอะไรอย่างผมไม่รู้แล้วผมลืมแล้วนะครับแล้วก็นี่มีอาวุธสตาร์มาอยู่ในนี้แล้วนะครับผม สุ่มครั้ง60มันก็ดีกว่าไปสุ่มไหนไอ้นั่นถูกป่าวะ นะครับโอเคนะครับนี่นะครับในอันไหนว่าเหมือนผมเห็นว่าเป็นแฟชั่นบอลโลกสักอย่าง นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้มันเล่นนี่ไงเป็นบอลโลกเป็นบราซิลอะไรอย่างเนาะนะครับผมอ๋อเป็นชุดแซมบ้านะครับแต่เป็นเหรียญบราซิลนะครับผมก็กิจกรรมในวันนี้นั่นก็เป็นในส่วนของแจกเพชรนั่นเองนะครับผม แจกนะครับ 1,060 เพชรนะครับ10 รางวัลเนาะนะครับผมแล้วก็นะครับ ประกาศนะครับวันเสาร์หน้าเลยนะครับผมนะก็10 คนนะครับ10 รางวัลเนาะนะครับผมก็กติกาก็มี4ข้อง่ายๆเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมจะรีบๆหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ ต้องตอนเช้าก็ต้องไปสอบอีกนะครับวันนี้ผมอัดคลิปก่อนไปสอบเนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ตอนประมาณเย็นๆช่วงเย็นๆนะครับอย่าลืมไปติดตาม ผลประกาศหน้าแฟนเพจกันเนาะนะครับผมลิงก์แฟนเพจก็อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับแฟนเพจของผมด้วยนะครับผมสร้างเข้ามานานแล้วนะครับตอนนี้ก็เกิน 10,000 ยอดไลค์แล้วนะครับแล้วก็ใน Nimo TV อันนี้ผมขอเสร็จจากการสอบก่อนเนาะนะครับ ประมาณวันที่18นะครับผมถึงได้ไป stream ใน Nimo นะครับผมโอเคก็สำหรับนะครับกติกานะครับในการรับของรางวัลนะครับผมนะก็มี4ข้อนะครับผม โอเคนะครับข้อแรกนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับผมไป ในแฟนเพจนะครับไม่ใช่แฟนเพจผมนะไปเหมือนกับไปในกลุ่มอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับกลุ่ม Free Fire นี้เนาะนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับข้อที่3ข้อที่2ดินะครับกดไลค์แล้วก็ ข้อแรกแล้วนี่หว่ากดไลค์กดแชร์นะครับข้อที่2กดติดตามช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ นะครับข้อประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจของผมด้วยนะก็แล้วกันนะครับผม ลิงก์แฟนเพจก็อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับประกาศอะไรอย่างผมก็จะ ประกาศหน้าแฟนเพจก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจก่อนนะครับถึงจะเห็นโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้นะครับผมถ้าใครเข้าไปโล่งๆนี่นะครับมันจะไม่เห็นเนาะมันจะเห็นสำหรับคนติดตามเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับข้อที่3นะครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ เพชร300นะครับ49 บาทนะครับจำนวน 1,060 เพชรนั่นเองเนาะถ้าใครยังไม่ได้เติมคูณ2ก็ได้ 2,120 เพชรเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็กติกาข้อที่4นะครับข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้เนาะนะครับผม นะครับ UID ก็สามารถเอามาได้จากตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าดูนะครับนี่นะครับตรงนี้เลยนี่นะครับผมกล่องผมก็มา 193825640แล้วก็ประมาณนี้เนาะก็สามารถกด Copy แล้วก็มาวางได้เลยนะครับผมนะกดค้างไว้แล้วก็วางไปนะครับนะครับเห็นไหมง่ายๆเลยนะครับผมนะกติกาก็มีแค่4ข้อเท่านั้นเอง อุ้ยเก่งนะครับ เกก็ประมาณนี้แหละแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ